ลบหรือสสกุยจากอุบลราชธานี ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณหมอสุรวิทย์พลสมบูรณ์จากชัยภูมิ ตอนนี้ท่านจาตุรนต์ฉายแสงกำลังเดินทางมารถติดที่กิโลสิบสี่ อาจจะนั่งสามล้อเข้ามาในเวทีของพวกเราปรบมือให้กับประชาชน หรือมีท่านหนึ่งสสหนุ่มไฟแรงสสสลันทิมสุวรรณจากจังหวัดเลย นี่คือสสคุณภาพของพรรคเพื่อไทยคนหนุ่มรุ่นใหม่ที่จะเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนร่วมทำงานกับนายกรัฐมนตรีรุ่นใหม่ไม่ใช่รุ่นเก่าเราต้องเอานายกรัฐมนตรีรุ่นใหม่ครับพี่น้องปรบมือให้กับพรรคเพื่อไทย จากนี้ไป ให้พี่น้องได้รับฟังคำปราศัยจากชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบครับขอเสียงปรบมือครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวเนี่ยยกมือดู เป็นยังไงงัวเป็นยังไง พี่เราพ่อบอกปล่อยอุบลนี่หัวเนี่ย ตอนทักษิณเป็นนายกงัวแพงบ่ครับ ประยุทธ์เป็นนายกเป็นยังไงงัวลงบ่ครับ พระศรีบัวโลกว่านางอยู่นี่บ่มีเงินซื้อสิ่งจักคน เขาเงินใส่บัตร ซื้อได้แต่ของซุ้มเขา ป้ามาปลากระป๋อง จะเป็นโรคไตตายวะเนี่ยตัว พรรคเพื่อไทยเดี๋ยวเงินสดให้ซื้อเลย อยากซื้อสมบัติเสียนก็ซื้อ อยากซื้อของปุ้นก็ซื้อ เดี๋ยวนี้อยากกินสมบัติเสียนก็ไม่ได้กินครับ อยากกินของปุ้นก็ไม่ได้กินครับเขาบังคับกินมากมากไปเลย ยิ่งลักษณ์เป็นนายก เขาโลละยี่สิบบาท ปุ๋ยกิโลละห้า ขายเขาโลหนึ่งซื้อปุ๋ยสี่โล ยิ่งลักษณ์เป็นนายกเขาโลละเศร้าป้ามาซองละห้า เพื่อนี่ขายเขาโลละเก้า ปุ๋ยโลละเศร้า มันก็ตายแท้ๆนั่นนี่ เอาผู้ใดเป็นหนีเลยน้องเว้ยลูก พระพ่อเลยวัดคนจนวัดจะนอก เกิดเป็นคนไทยสมัยากแค่ละ อยากเป็นคนถูกยังว่าให้ได้บัตรอยู่เดียว ผ่านมาสามเดือนเลยเด้อ แต่ยิ่งข่าวว่ามืออื่นมือเฮือนี่สิออกเลย บัตรคนจน ที่ให้ตกเบิกสามเดือน เพื่อสิเลือกตั้ง เออ เพื่อนี่อยู่กับประยุทธ์เป็นยังไงเมื่อยบ่ครับ ทุกข์บ่ครับ ลำบากบ่ครับ ให้พ่อใหญ่ประยุทธ์เล่าเศร้าตัวอย่างตบมืออะไรเล่าจะบาทเลย ผมปราศัยอยู่สภาผมบอกว่าท่านประยุทธ์ บริหารประเทศไม่เป็นท่านไม่มีประสบการณ์ท่านไม่มีความรู้ท่านปึกผมว่า เล่ากับโมโหว่าปึกแปลว่าอย่าง เล่าก็เลยงวกถามประวิตรว่าปึกคืออะไร ประวิตรก็ลุกขึ้นมาตอบว่าไม่รู้ ผมก็เลยบอกว่าปึกก็คือปึกนั่นแหละผมอ่ะ ผมบอกว่าพรรคเพื่อไทย พ่อใหญ่ประยุทธ์ไปไหน ข้าวมันถูกให้เลิกปลูกไปปลูกหมามุ้ย พอมันถึงปลูกให้หยังไปปลูกบอกในแป้วเราอ่ะ ผมเลยบอกว่าพรรคเพื่อไทยจะจ้างชาวนาให้ทำนา พรรคเพื่อไทยจะส่งเสริมเกษตรกรให้เลี้ยงโค ให้ งัวยืมงัวเพื่อนละสองแม่ เพื่อนละสองแม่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  พันสิได้พันตกไว้แท้ๆหรอก ให้สองแม่ให้ยืมห้าปี ห้าปีเราก็ขึ้นแม่มัน ปลูกมันยกให้เบิด ผู้ใดรับขายงัวไปว่ารับขายของหลวง ผู้ใดรับซื้อไปว่ารับซื้อของโจร เอองัวให้ไปน่ะ ถ้ามีงัวเบิดจูเฮือนเนี่ย ปุ๋ยลงวะครับ ลงวะ ลง เมื่อนี้ปุ๋ยนี่ก็คืนแล้ว เกิดเป็นคนไทยมาปีนี้ทุกที่สุด ตั้งแต่เกิดเป็นคนไทยมาปีนี้ทุกที่สุดสังเกตเจ้าของวะ สังเกตวะ เห็ดหน้าในดอก เคยเคยกินข้าวในดอกวะ แต่มันถูกซ้ำไหนปีนี้เห็ดหน้าในดอก ตอนยิงเราไปนายกไปซื้อปุ๋ยหาซอบ สี่สอบ ประยุทธ์เป็นนายกสิบโล ซื้อปุ๋ยเรียกเป็นกิโลหูจักกุหลาบเนี่ย ได้ไหม อยากให้เขาแพงวะ อยากให้มันแพงวะ อยากให้อ้อยแพงวะ ต้องเลือกพรรค ต้องเลือกพรรค แล้วละตัวเมื่อสหบัน ก็พูดแล้วว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทยกับเมื่อตัว แน่นอนล่ะแต่ว่าต้องเลือกสองใบเลยต้องเลือกสองใบเลย พรรคอื่นนี่เขาหาเสียงเขาเบิด เขาบอกว่าขั้นมาพรรคเพื่อไทยเลือกเลย แต่ผู้แทนให้เลือกผมเขาอะ เลือกผมยังไงผมจะไปเลือกเขาเป็นนายกเป็นวะครับเลือกประยุทธ์เป็นนายกเป็นวะ ของเขามุมแดงนะจำไว้นะมุมแดงนะนี่นะ นี่มุมแดงนี่หลานไส้ผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออพัชรกรเนี่ยมุมแดง ซุ่มนั่นมุมน้ำเงินหมด สังเกตว่ากกกล้วยพ่อใหญ่ประยุทธ์กำลังสิล่มมาได้กกกล้วยประยุทธ์เนี่ย มันสีเอียงเอียงอะไร แต่มันมีไม้ค้ำกล้วยแม่นว่า ภูมิใจไทยแม่นว่าพลังประชารัฐแม่นว่า ร่วมไทยสร้างชาติแม่นว่าช่วงนั้นไม้ค้ำกล้วย ท่านออกย่ำไหนประยุทธ์คิดควรลด แต่ว่าเป็นอย่างสู้ออกตอนนี้เพราะว่ากล้วยกำลังสูง กล้วยกำลังสุก พี่น้องนายประยุทธ์ พี่น้องต้องเลือกเพื่อไทยทั้งสองใบ ผู้ใดก็สร้างเขตใดก็สร้าง ต้องเลือกให้แล่นสไลด์ เดี๋ยวหันชุ่มผมรอหาเสียง พรรคเพื่อไทยพี่น้องก็ซอยครับตบมือเจ้าของเลยครับ เพื่อไทยชนะที่หนึ่ง แต่ว่าบ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านว่ะ เขาเอาคะแนนผู้ซอยสองสามคนมาโฮมกัน ผู้ใหญ่บ้านซื้อประยุทธ์เฉย พวกผมก็เป็นฝ่ายค้าน เดี๋ยวนี้เขาจะเลือกตั้งเอง ต้องชนะหลายๆจนจะได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น คันชนะสมัยสมัยหนึ่งก็ชนะแล้วแพ้เหมือนเดิม เฮ้ย คะแนนบริโกง พอแม่เขาเขียนกติกาไว้ที่ การแข่งขันวันนี้ เริ่มขึ้นแล้วพรรคเพื่อไทยอยู่กมศูนย์ ประยุทธ์อยู่กมสองร้อยห้าสิบ เตรียมแข่งขันมาสั่น เข้าสิแลนยังไงสู่มันได้บาท มันเอาใส่ของไว้ละสองร้อยห้าสิบเนี่ยสวอยู่อยู่สภาสองร้อยห้าสิบเนี่ย ซุ่มเขาต้องซอยกันเบิดประเทศเนี่ย ให้แลนแซงมันไปตั้งอยู่รัฐสองร้อยห้าสิบ เพราะว่าประยุทธ์เนี่ย เขามีสสเศร้าหาคน บวกสวสองร้อยห้าสิบ เขาก็ได้สองร้อยเจ็ดสิบห้าเขาไปถ่าเป็นนายกแล้ว ขั้นเพื่อให้ได้สองร้อยสี่สิบ ได้สองร้อยสามสิบได้สองร้อยสี่สิบห้าได้สองร้อยสี่สิบเก้าชนะก็แพ้ ต้องได้สองร้อยแปดสิบ พระเจ้าสิเป็นรัฐบาลเลยไหมครับ เอาสามร้อยเลย เอาสี่ร้อยเลยนะเรา ขั้นสี่ร้อยพี่น้องเอ๋ย บัตรคนจนดึกทิ้งรถ เอาบัตรคนรวยกันมา ก็อยากเป็นคนรวยได้ไหมบอ สังเกตนะผู้ใดที่บัตรคนจนมันยังหมอบหมอบ เออ เอาสมัยยิ่งลักษณ์ยังเลิกต่างๆเลยเนาะ สมัยยิ่งลักษณ์จำเจ้าของเลยวะ ยังเลิกต่างๆเลย เออ หน้านี่ก็ต้องติดป้ายเขาไปถามเลยว่าหน้าไผ่สิขายบ่ เดี๋ยวนี้ประยุทธ์เป็นนายกมีแต่ป้ายขายด่วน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  ผู้ซื้อด่วนจะอยู่ไส นี่จะป้าย เออตอนทักษิณเป็นนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกก็ต้องติดป้ายเขาก็ถามว่าหน้าไผ่ ที่บดีสสพงศกรถามสื่อหน้าเจ้าของอยู่ สื่อหลายคนจนหลง เพื่อนี่เศรษฐกิจมันเจ๊ง เศรษฐกิจมันเจ๊งนี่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 ต้นไม้ประเทศไทย เอาต้นทั้งหลังกันเลย เถียงกันสองคน พ่อใหญ่ทักษิณ บอกว่าขั้นไฟในเบื้องแย่งต้นประเทศไทยเนี่ย ไฟใจต้นประเทศไทยจะเลิศ ไฟสิหดน้ำใส่ห้าก้อนเนี่ย หดน้ำใส่ห้าคือประชาชนห้างาน ให้เขาเป็นราคาให้มันเป็นราคาให้ยางเป็นราคาให้อ้อยเป็นราคาให้งัวเป็นราคา ช่วงนี้คันมีเงินเพิ่นบ่เป็นตะยู บ่เป็นตะยูนี่ที่ฮักที่ฮอน คันเงินเพิ่นน่ะซวงแล้วตัวเพิ่นเนี่ย แต่ว่า แต่ว่าพ่อใหญ่ประยุทธ์นี่เล่าหดน้ำใส่ยอด เราซอยเศรษฐี เศรษฐีจะสิมาซอยคนทุกข์ เดี๋ยวนี้แม่เศรษฐีมาซอยคนทุกข์มันไม่ได้เหยียบเป็นว่า ผมบอกว่าท่านนายกประยุทธ์ สนับสนุนเจ้าสัวเหยียบหัวคนจน ของเขามีแต่โลกของเขามีแต่ขึ้น พี่หมอหนึ่งสวนผมมานะ ผมเองผมเองผมเองสสจะมาหาเรา สมัยประยุทธ์ของมันขึ้นทุกอย่างหรอก ยาบ้าได้มันถือเราว่ะ เดี๋ยวนี้เม็ดละสิบ สิบแล้วคักว่าคักเดี๋ยวนี้ พันยาบ้าเขากันซ่าใส่น้ำกันไปเลย เอาวะล่ะครับเอาวะ อยากให้ยาบ้าเบิดบ่ อยากให้กันซ่าเบิดบ่ ต้องเลือกพรรค ต้องเลือกพรรค อยากให้เขาอยู่หน้าแพงบ่ อยากให้เขาอยู่หน้าแพงบ่ ต้องเลือกพรรค อยากให้มั่วแพงบ่ ต้องเลือกพรรค ท่านพรรคเพื่อไทยมาแพงหมด ท่านพรรคเพื่อไทยมาเสร็จปั๊บ นั่งอยู่นี่นะเนี่ยเสร็จปั๊บเสร็จ พระยายประยุทธ์เราสลาดเด้อ ขั้นห้องสีเราเหงาจะหน่อย เราก็แต่งให้นายอำเภอกับกำนันพยาบาลมาสอบฟ้อนเรา ถ้าฟ้อนมันลืม เออกำลังสิเหงาแล้วเขาก็สอบฟ้อนเดี๋ยวนี้เขากำลังพักฟ้อนอีกแล้วเนาะ เออเขาพาฟ้อน ใช้อสมมีอสมเนี่ย ยกมือลงที่ว่าลูก เออ นี่พรรคการเมืองหนึ่ง บอกว่าสี่ขึ้นเงินเดือนในสองพัน เป็นวะ เออ ผู้คนมาน่ะดูพรรคภูมิใจไทย ไปบายคนตั้งสนามอยู่ข้างๆห้องนี่แหละ เพิ่นว่าสิขึ้นเงินเดือนอสมสองพัน ทุกอสมนี่ก็สิหลงไปน้ำเขาเลย เพราะเพิ่นจะได้สองพัน ให้ถามลบขึ้นเนี่ย ถามกลับไปกลับขึ้นว่า เมื่อนี้ รัฐมนตรีสาธารณสุขชื่อว่าอย่าง ชื่อว่าอนุทินชาญวีรกูลเป็นอย่างเป็นรองนายกเมื่อนี้นั่งติดนายกขั้นเก่งเงินเดือนอสมขึ้นมือนี้ ขึ้นมือนี้ขึ้นมือนี้ เดี๋ยวว่าปีหน้า เดี๋ยวว่าสมัยหน้า ว่าสี่ไห้สี่ไห้ทาสี่ปีว่าสี่จักเถื่อนี่แม่นบ่ นี่ผู้เสียหายอยู่นี่นี่ผู้เสียหายอยู่นี่นั่งนี่นี่นี่ผู้เสียหายอยู่นี่ เพื่อไทยชนะแน่นอนผู้ใดเสียหายเอา กระซุ่มนี่ก็เสียหายแน่นอน เป็นรัฐบาลว่าเฮ็ดอีหยัง เป็นรัฐบาลว่าเฮ็ดอีหยัง สิยุบสภานี่ว่าสี่ไห้สี่ไห้เนาะ ได้ไหมล่ะมันจะตายไหมล่ะนั่งอยู่นี่แม่นบ่ครับ เอาซ่อมกันซ่อมกันร่องยกมือขึ้นเนาะ เราตบกันแห้งๆเด้อ มันยกท่านอยู่ท่านนี่ตบเด้อมันยกท่านอยู่ท่านนี่ตบเด้อ เออ อย่ามาหมดช่องนะครับ เลือกตั้งเทียนี้ต้องเลือกพรรค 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 แห้งแห้งแห้งชุ่มเหมือนพุ่มใจแท้หมด เที่ยวนี้เขาเงินหลาย พวกพรรคชุ่มมุมน้ำเงินเงินหลายเว้ย ที่บอกวิธีเอาเงินนะ ที่บอกวิธีเอาเงินนะวะ เพื่อนี่จะคิดต่อน้ำถอบอได้ เมื่ออยู่บ้านจะลอยช่วงนี้ รถบักกะโหลสิมาเลยเปิดวัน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 มาถ้าได้ยินเสียงบักกะโหลมาออกมานั่งอยู่แค่